เอ๋ ชนม์สวัสดิ์แฮปปี้ ภาพครอบครัว ตู่ อาชัยเลือกตั้ง รอยยิ้มรับข่าวดี เนื่องจากการเลือกตั้งการบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการได้เผยคะแนนสาวเลือกตั้งนายอบจ.สมุทรปราการโดยผลการเลือกตั้งสมุทรปราการสาวนันธิดาแก้วบัวสายผู้สมัครหมายเลข 1ของกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าได้คะแนนรวมๆอยู่ที่ 341,544 คะแนนมาเป็นอันดับหนึ่ง ซึ่งจากผลคะแนนการเลือกตั้งทำให้สาวนันธิดาแก้วบัวสายได้เลือกตั้งให้เป็นนายกอบจ.หญิงคนแรกจังหวัดสมุทรปราการด้วยคะแนนที่ทิ้งห่างจากผู้สมัครรายอื่นๆกว่า 200,000 คะแนน